สวัสดีครับ ท่านรู้ไหมครับว่าเกษตรปลอดภัยที่เราเห็นทั่วไปนะครับ มีคำว่าภาษาอังกฤษว่า GAP เนี่ย GAP เนี่ยมันคืออะไรนะครับ วันนี้นะครับผมเฮียแป๊ะ Nonthachai Tanakampawn รู้รอบตอบโจทย์ปุ๋ยยานะครับหมอยาพืชวันนี้ก็จะมาแนะนำท่านเกี่ยวกับเรื่องเกษตรปลอดภัย เกษตรปลอดภัยเนี่ยภาษาอังกฤษว่า Good Agriculture Practice นะครับหรือตัวย่อว่า GAP GAP ที่เราเห็นทั่วไปอ่ะเกษตรปลอดภัย GAP GAP นะครับ เกษตรก็ปลอดภัยก็คือการผลิตทางการเกษตรประเภทหนึ่งนะครับ ในการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ สัตว์น้ำนะครับ ซึ่งสามารถใช้สารเคมีนะครับในการกำจัดศัตรูพืชได้ ใช้สารเคมีเนี่ยในการรักษาโรคพืช รักษาสัตว์นะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยเคมีในการผลิตได้ แต่ต้องใช้ในปริมาณที่ถูกต้องและทำตามคำแนะนำเกี่ยวกับเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วก็ไม่มีสารตกค้าง หรืออยู่ในระดับที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค โดยทั่วๆไปการทำการเกษตรปลอดภัยหรือว่าแก๊ปเนี่ยก็จะมีข้อกำหนดอยู่ประมาณ 8 ประการนะครับ 1 น้ำเนี่ยน้ำที่ใช้ในกระบวนการผลิต ต้องมาจากแหล่งน้ำที่ไม่มีสภาพแวดล้อม ซึ่งก่อให้เกิดการปนเปื้อน 2 พื้นที่ปลูกก็ไม่อยู่ในสภาพแวดล้อมก่อให้เกิดการปนเปื้อนวัตถุ หรือสิ่งที่เป็นอันตรายต่อผลผลิต 3 วัตถุอันตรายทางการเกษตรพวกสารเคมีต่างๆเนี่ยก็ต้องจัดเก็บให้เป็นหมวดหมู่ อยู่ในสถานที่เก็บที่มิดชิด และใช้ตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร 4 การจัดการคุณภาพในกระบวนการผลิตก่อนการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ต้องมีแผนควบคุมการผลิตเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ โดยใช้หลักการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี 5. การเก็บเกี่ยวและการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวผลผลิตที่มีอายุเหมาะสมผลผลิตมีคุณภาพตามความต้องการของตลาด และข้อตกลงของคู่ค้าเราด้วยนะครับ 6. การพักผลผลิตนะครับ การขนย้ายในแปลงปลูกหรือการเก็บรักษาผลผลิตนะครับ มีการจัดการด้านสุขลักษณะเพื่อป้องกันการปนเปื้อนที่มีผลต่อความปลอดภัยของผู้บริโภค 7. สุขลักษณะส่วนบุคคล ผู้ปฏิบัติงานเกษตรกรนะครับ ต้องมีความรู้ความเข้าใจในสุขลักษณะส่วนบุคคล เพื่อสามารถปฏิบัติงานได้อย่างถูกสุขลักษณะด้วยนะครับ 8ต้องมีการบันทึกข้อมูลและการตามสอบด้วยนะครับ มีการบันทึกข้อมูลการปฏิบัติงาน การใช้สารเคมีใช้เมื่อไหร่ เก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ ข้อมูลผู้รับซื้อและปริมาณผลผลิตเพื่อประโยชน์ต่อการตามสอบ สรุปก็คือเกษตรปลอดภัยหรือว่าแก๊ปเนี่ยเป็นการปฏิบัติทางการเกษตร เป็นระบบการผลิตที่มีอนุญาตให้ใช้สารเคมีทางการเกษตรได้ ใช้ปุ๋ยได้ ปุ๋ยเคมีได้ ในกระบวนการผลิตนะครับ แต่ต้องใช้ในปริมาณที่ถูกต้องตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ได้ผลผลิตที่ มี เก็บเกี่ยวมาแล้วเนี่ยไม่มีสารพิษตกค้าง หรือว่ามีก็อยู่ในระดับต่ำแล้วก็มีแต่มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค ซึ่งแตกต่างกับเกษตรอินทรีย์นะครับเกษตรอินทรีย์นี้ไม่ให้ใช้อะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ โอเคนะครับก็ฝากไว้นะครับ เอาอีกทีนะครับ เกษตรอินทรีย์เนี่ยก็คือการผลิตนะครับ ต้องมีการเรียกว่าต้องมีการใช้ว่าไม่มีการใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่มีการใช้สารเคมีใดทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าวัคซีนเนี่ย ในทุกขั้นตอนการผลิตตั้งแต่ปลูกจนเก็บเกี่ยว รวมถึงการเลี้ยงสัตว์ด้วย คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมรักษาสมดุลของระบบนิเวศ ส่วนเกษตรปลอดภัยหรือว่าแก๊ป เนี่ยการผลิตทางการเกษตรประเภทหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชเลี้ยงสัตว์สัตว์น้ำสามารถใช้สารเคมีได้เพื่อกำจัดศัตรูพืช รักษาโรคพืช รักษาโรคสัตว์ด้วยนะครับ และสามารถใช้ปุ๋ยเคมีในการผลิตได้ แต่ต้องใช้ในปริมาณที่ถูกต้อง และทำตามคำแนะนำเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยก็ไม่มีสารพิษตกค้าง หรืออยู่ในระดับ ที่เรียกว่าไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะครับ ก็ฝากไว้นะครับวันนี้นะครับ ฟังเรื่องราวดีๆนะครับ ติดตามได้นะครับในรายการรู้รอบตอบโจทย์ปุ๋ยยา กับเฮียแป๊ะหมอยาพืชนะครับ ขอบคุณครับ